ต้องไปกู้เงินนอกระบบแล้วนะครับรัฐบาลเขามีโครงการสินเชื่อเงินด่วนคนดีให้กู้รายละไม่เกิน20,000บาทผ่อนชำระ4ปีรัฐบาลโดยธนาคารเพื่อการเกรษตรและสหกรณ์ได้จัดเตรียมงบประมาณไว้1,000 0ล้านบาทนะครับเพื่อให้สมาชิกอสอมอและอาสาสมัครสาธารณสุขกทมหรือว่าอสอสอ ผ่านโครงการสินเชื่อเงินด่วนคนดีเพื่อสนับสนุนเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการอุปโภคบริโภคแทนการกู้เงินนอกระบบครับโดยอัตราดอกเบี้ยนั้นเขาคิดร้อยละ0.67ต่อเดือนลดต้นลดดอกและก็ผ่อนชำระมากถึง4ปีโครงการสินเชื่อเงินด่วนคนดีก็เพื่อสมาชิของอสองมและก็อสอส,อสอนี่นแหละครับก็เพื่อเป็นโครงการที่ธนาคารต้องการให้ความช่วยเหลือ และให้กำลังใจอสอมและอสสซึ่งเป็นกลุ่มเป็นผู้เสียสละทำหน้าที่ดูแลสุขภาพเกษตรกรประชาชนและสังคมส่วนรวมโดยสนับสนุนให้กลุ่มส,สมาชิกอสมและอสอส,อส,อสอได้เงินทุนเหล่านี้ไปเพื่อน,นำไปใช้ในการอุกโภคบริโภคในอัตราดรอกเบี้ยที่เป็นธรรมแล้วก็สามารถที่จะแบ่งเบาภาร,ระครอบครัวแทนการกู้เงินนอกระบบรายละไม่เกิน20 0 0 0บาทอย่างที่บอกไปนะครับ แน่นอนครับอาตาดอกเบีย้ยก็คิดแบบลดต้นลดดอกกำหนดผ่อนชำระคืนเงินต้นและดอกเบีย้ยเป็นรายเดือนเช่นวงเงินกู้2 0 0 0มบาทก็จะผ่อนชำระเดือนละ500บาทเท่านั้นเองแล้วก็สูงสุดไม่เกิน48เดือนนับตั้งแต่วันที่กู้ครับส่วนเงื่อนไขนั้นไม่ยุ่งยากเลยคุณผู้ชมครับต้องเป็น ik, สมาชิกอสมและก็อสอสอที่ถือบัตรสมาร์ทกของทกสรวมถึงเป็นบุคคลที่มีความสามารถตามกฎหมาย มีสมาชิกอสมและอสสเป็นผู้ค้ำประกันค้ำได้คราวละ1คนเท่านั้นเองครับสมาชิกที่สนใจนะครับสามารถที่จะยื่นความประสงค์ไปที่ธนาคารทกสทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้ถึง31มีนาคม2,568 V9 news ข่าวจริงชัดเจน